นี่ปิ้งลิ้นปิ้งไส้เฮากำลังแบบฮ้อนๆเลยเนาะทุกคนเนาะว้าวอืมควันออกแบบฟึบฟับฟึบฟับเลยจ้ะอืมปาด
และนี่ก็เป็นเครื่องเคียงต่างๆเนาะที่เราไว้กินกับพันนี้ บอกเลยว่าเด็ดสุด
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noony Channel อีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้โอ้โห บอกเลยว่ายกสวนผักเนาะมาอยู่ที่นี่กันเลยเนาะเพราะว่านูนี่เป็นสายกินผักนั่นเองเนาะมักกินผัก มื้อนี้ทุกคน บอกเลยว่าเฮามีนี่เลยเนาะซี้นเนาะนูนี่เฮ็ดเป็นคนไทยค่ะเจ้าจะเอิ้นเป็นเมี่ยงแม่นบ่แต่คนลาวเขาจะเอิ้นพันเนาะมื้อนี้นูนี่สิมาเฮ็ดพันเนาะลิ้นหมูไส้หมู และก็ซี้นหมูนั่นเองเนาะกับก็คือมีสลัดหรือว่าอ่าคนไทยเอิ้นผักกาดหอมเนาะและก็มีอันนี้เอิ้นใบพลูคนลาวเอิ้นเออบ่แม่นคนลาวเอิ้นใบอีเลิศเนาะใบอีเลิศใบนางเลิศแต่คนไทยเอิ้นว่าใบชะพู แล้วก็มีหอมบัวต้นหอมเนาะแล้วก็มีใบผักอันนี้หอมป้อมผักชีเนาะแล้วก็โหระพา แล้วก็มีอ่านี่เป็นอ่าอ่าอหย่างก็ถั่วงอกเออ <laughs> ลืมเนาะแล้วก็มีข้าวปุ้นเนาะหรือว่าขนมจีน มีหมักแตงเนาะอันนี้เป็นกระเทียมซอยเนาะที่จริงเครื่องเคียงลาวหลายกว่านี้แต่นู่นนี่เอามาในเดียวเนาะแล้วก็อันนี้เป็นมักเลนเนาะแล้วก็เป็นแจ่วรสเด็ดเนาะฝีมือนู่นนี่เอง อันนี้เป็นแจ่วแบบแจ่วมักถั่วดินเนาะคนไทยเอิ้นแจ่วถั่วตัดแม่นบ่แต่คนลาวเอิ้นแจ่วถั่วดินแจ่วหวานเนาะนี่มามาทุกคนมาแซ่บๆกันกับนู่นนี่บอกเลยว่ามื้อนี้ สุดๆเลยเป็นเมนูที่อีกหนึ่งเมนูที่เป็นของแซ่บของมักอะเฮาจัดด้วยใบนางเลิศซะเนาะใบนางเลิศยั่วๆเนาะเออ ใบนางเลิศเฮาที่จริงเขาสิใส่อย่างก่อนก็ได้เด้อทุกคนแล้วแล้วแต่ความสะดวกนู่นนี่ใส่อะนะหอมหัวใหญ่ก่อนเนาะบ่แม่นหอมหัวใหญ่หอมบัว เออ ใส่หอมบัว ตามด้วยหอมป้อมเนาะบ่ต้องเฮ็ดใหญ่หลายเดี๋ยวเข้าปากบ่ได้ <laughs> หอมบัว หอมป้อม นี่ แล้วก็อันนี้อ่าเป็นกระเทียมน้อยอันนึง เป็นหมักแตงอันนึงเนาะ เออ เป็นกระเทียมหมักแตงอาดีดออกมา อ่า แล้วก็หมักเลนเปียงหนึ่งอืมแล้วก็โหระพาเด็ดใส่ในนึง อ่า ผสมกันเนาะ โอ้ยเริ่มอยากคำใหญ่แล้วได้นี่นะคำแรกเขานี่ แล้วก็มีถั่วงอกเนาะ ใส่ถั่วงอกลงไป ใส่ข้าวปุ้นลงไปหน่อยนึง แล้วก็นู่นนี่สิเอาเป็นลิ้นก่อนซะ ลิ้นงัวปิ้งเนาะที่เขาปิ้งกันวางแรงนี่ แล้วก็ตามด้วยแจ่วยั่วๆ Oh my god แจ่วอืมทุกคนบ่ได้กินโดนแล้วเด้นู่นนี่ก็ได้ มาลุยคำมันคือคำใหญ่คักได้ปะ อืมอืม อื้อหือ
บอกเลยว่าทุกคนจังหวะนี้โอ้โหเจ็บแก้มไปข้างนึงจ้า <laughs> แต่ว่าจั่งใดก็แซ่บเนาะค่อยๆยำค่อยๆกลืนเด้อ แม่นไผที่เฮ็ดคำใหญ่คือ Noony บอกเลยว่าอื้อหือจุกเลยจ้า
อืม ไส้อ่อนหมู ไส้อ่อนหมู อืม อืม หรือถ้าไผบ่มักพันเนาะ ก็จิ้มจิ้มแบบ แล้วก็เอาผักตามเป็นคำเป็นคำก็ได้ อืม ใส่ อืม มื้อนี้อลังการอีหลี อืม หอมบัว ต่อมาตามด้วยสลัด คือเก่า ใส่ได้ตามใจเลย ถั่วงอก ข้าวปุ้น มักเลน มักแตง แล้วอันนี้เป็นกระเทียม แล้วก็ อ่ะ ไปลิ้นหมูฮะ เมื่อกี้กินใส่แล้ว ลิ้นหมู ลง ต้นหอม ต้นหอมใส่ อันนี้ใส่ หอมป้อมใส่เนาะ ใส่หอมป้อมให้เพิ่น แล้วก็ตามด้วยนี่เลย โหระพา บอกเลยว่า โคตรคำใหญ่เลย <laughs> คำใหญ่คักเนาะพี่น้องเอ้ย มา บอกเลยว่าสายกินผักนี่ ฮู้โลดเนาะ แต่คันคนบ่มักกินผักเขาเจ้าก็อาจจะ อืม บ่คักปานใจปานใด อืม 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 กินนี้ก็ข้าวเหนียวก็แซ่บ อืม ใบนางเลิศ ใส่กับอันถั่วงอก ขนาดว่าเฮ็ดคำน้อยแล้วได้นี่ใส่แนวละหน่อยแล้วได้นี่อืมเต็มปากเต็มคำขนาดทุกคน คักอีหลี แซ่บอีหลีเลยอยากให้ทุกคนแบบว่าคันมีโอกาสก็ลองเฮ็ดเนาะคนลาวเวลาที่กินเมี่ยงกินหยังนี่คนลาวจะกินผักหลายแฮง ใส่ผักหลาย นู่นนี่ก็แบบ มักกินผักมาตั้งแต่น้อยพ่อแม่สอนนั้นแบบกินผักมาแต่น้อยเนาะ แล้วแบบพ่อแม่กินหั้นนะเราก็เลยกินผักมานำพ่อกับแม่เนาะก็เลยมักมัก มักกินผักเอาแท้ว่ะ อืม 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 ครับ ถ้าแม่นไผบ่เคยกินเนาะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง แจ่วถั่วตัดนู่นนี่เชื่อว่าคนไทยแฮ่งถนัดกว่าคนลาว เพราะว่าคนไทยมักกินเนาะอืม แต่ส่วนเครื่องเคียงเนี่ยลองไปเฮ็ดตามมื้อนี้เบิ่ง คนไทยมักกินผักเนาะ ที่จริงมันต้องมีผัก อืม คนไทยเอิ้นผักชีลาวเนาะแต่คนลาวเอิ้นผักชีละล่างนะอืม กินน้ำทางแซ่บ นั่นคือแบบ เข้ากันที่สุด คือแบบหอมอะนะเวลากินขาดบ่ได้จักอย่างคันสิว่าล่ะ <laughs> หอมบัวผักชี พันกัน จวดกับแจ่ว แซ่บ หอมขึ้นดังเลย แม่นไผสายกินผักคือนู่นนี่ ต้องจัดจ้ะ บอกเลยว่าจุดจวด <laughs> มันยังเลือดทางคือเก่า แซ่บๆ อืมจะมันเป็นคักเนาะ เออคำแรกคืออยากใหญ่ๆเนาะหิวข้าวบ่ <laughs> คำหลังๆคือว่าน้อยลงน้อยลงเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ หรือว่าคำแรกเขาใส่หลายอันเกินไปวะ หรือว่าจังใด มา ลุย ลงจังซี่เลยหอมนี้ อืมตักส่วนเอาโลด อืม อืม ตอนนี้ว่าบ่ได้เต็มปากเลย อืม แซ่บทุกคน หึ บ่ค่อยบ่ค่อยได้เว้าเลยเนาะหลังจากได้กิน อืม แซ่บคักทุกคน อืม แซ่บ ทุกคน Noony อยากให้ทุกคนเนาะ ได้ไปลอง พันเมี่ยงแบบลาวเนาะพันเนาะแบบลาวเบิ่งว่า เครื่องเคียงหลายขนาดนี้มันสิแซ่บขนาดใดเนาะถ้ามันไผสายผัก Noony รับรองว่า ถูกใจทุกคนแน่นอนเนาะแต่ถ้ามันไผบ่เป็นสายผักอะ สามารถเอานี้จิ้มแจ่วละล่าได้เนาะเออสำหรับมื้อนี้เนาะ Noony ก็ต้องขอจบคลิปก่อนเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวจะไปกินต่อกับ ทุกคนก็พูดแล้วว่า Noony จะไปกินต่อก็ไป <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราต้องจากลากันไปก่อนเนาะแต่ว่าแม่นไผที่ว่าเบิ่งฮอดนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Noony เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆของ Noony เนาะและกะแม่นไผอยากให้ Noony ไปเฮ็ดอีหยังหรือว่ากินอีหยังหรืออยากให้เฮ็ดเมนูอีหยังเนาะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อบ่ว่าจะให้กำลังใจหรือว่าอีหยังต่างๆเนาะสำหรับมื้อนี้ Noony ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีบ๊ายบาย